ฮึบสวัสดีครับทุกคน พร้อมที่จะไปล่าสมบัติกันหรือยัง อ่า นี่ก็เป็นเรือของพี่เอง <laughs> อย่างหล่อเทพปะล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า เอสตาร์ทเลยอะเนี่ย นี่ปะอ่า ร้าน Hydra SHOP บริการกดผลและ game pass ในแบบ Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรในแบบ All Star ในราคาสุดคุ้ม และยังมีบริการรับฟาร์มในแบบอื่นๆอีกด้วย ใครที่สนใจนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนโซโล่ในด่านมหาเวทผนึกมารกันเอง ก็จริงนะคะ พี่เคยทำคลิปสอนโซโล่ด่านนี้เนาะก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้นะทุกคน แต่คลิปนั้นนะคะ พี่จะใช้เมโตหกดาวในการผ่านด่านเนาะแต่คลิปนี้นะคะ พี่ใช้ทีมนี้ในการผ่านด่านเนาะทีมที่ใช้นะคะก็จะมีบูมาสี่ดาว โนดาหกดาว โบลี่ห้าดาว และเอสคานอห้าดาวค่ะทุกคน ส่วนเลเวลตัวละครที่แนะนำนะคะโบลี่กับเอสคานอห้าดาวเนี่ยแนะนำว่าเป็นเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะคะทุกคนอ่ะแล้วถามว่าพี่ฮะพี่ฮะใช้ตัวละครอื่นได้ไหมได้นะคะทุกคนบูมานะคะตัวละครนี้เราสามารถใช้เอสคานอสี่ดาวได้เหมือนกัน แล้วก็โบลี่นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นฟิเซอร์หกดาวก็ได้เรามาใส่ห้าดาวได้เหมือนกันนะคะส่วนเอสคานอห้าดาวนะคะเราสามารถเปลี่ยนตัวละครอื่นเป็นทางห้าดาวได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอิจิโก้ไม่ได้ตัวหกดาวก็ได้เหมือนกัน แต่พี่จะบอกก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เอสคานอห้าดาวนะคะ ก็ต้องเอาเออร์วินนะคะ เอามาในการ buff damage เนาะโอเคนะคะ ก็ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด่านสุดท้ายของด่านนี้ดีกว่า โอเคนะคะ ตอนนี้แล้วก็เข้ามาที่ร้านคนวิธีนะคะ ก็อย่าลืมปรับเป็น auto skip ด้วยนะคะ ปรับเป็น all เลยเนาะโอเคนะคะ ก็เริ่มแรกใช่ไหมคะ ก็ให้เรานะคะลองเงินในการวางเอสคานอนะคะ ส่วนการวางเอสคานอใช่ไหมคะ ให้วางตรงนี้ค่ะทุกคน ก็ปรับเขาเป็น first เนาะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้ monster ก็ออกมาที่แล้วนะคะทุกคน เริ่ม monster นะคะโซโล่จะอยู่ที่หลักสองร้อยกว่าเนาะ ส่วนตัววิ่งนะคะเลือดจะประมาณเท่าไหร่เอ่ยเลือดอยู่ที่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดค่ะทุกคน โอเคนะคะ แล้วก็ลองเงินในการวางเอ็กซ์คานอค่ะทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้เงินจะมาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยวางเอ็กซ์คานอค่ะทุกคน วางไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็นะคะลองเงินในการอัปเกรดเอ็กซ์คานอตรงนี้นะคะ อีกขั้นหนึ่งเนาะ ที่อัพอีกขั้นนะคะ เพื่อจะได้เก็บ stack ตั้งแต่ wave ช่วงแรกเลยเนาะโอเคนะคะ เมื่อเราอัปเกรดเอสคานอตัวนี้นะคะ ไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ ให้เราคะลองเงินในการวางบูมานะคะคน ให้เราคะวางบูมาตัวแรกนะคะ แล้วก็อัปเกรดเขาอีกสองขั้นเลยเนาะ โอเคนะคะ เมื่อเราอัปเกรดบูมาตรงนี้นะคะ เป็นสองขั้นนะคะทุกคนก็ให้เรานะคะ ลองเงินในการอัปเกรดเอสคานอตรงนี้นะคะ อีกขั้นหนึ่งเนาะถ้าอัพขั้นต่อไปใช่ไหมคะวงของเขาเนี่ยก็การโจมตีของเขาเนี่ยก็จะไกลขึ้นเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็อัปเกรดเอสคานอที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ต่อมานะคะ ก็ให้เราเนี่ยวางบูมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็อัปเกรดเขาอีกสามขั้นนะทุกคน โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ก็ให้เราเนี่ยอัปเกรดนะคะเอสคานอตรงนี้นะคะ อีกขั้นหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ monster จะเลือดอยู่ที่ใกล้ๆหลักพันนะคะทุกคนเนี่ยหลังๆฮะ นี่นะ โอเค อัปเกรดก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้เงินจะอยู่ที่ สองพัน กว่าใช่ไหมทุกคน ก็ให้เรานะคะเอาเงินในการอัปเกรดบูมาตรงนี้นะคะ ให้ max นะคะทุกคน ก็เรื่องการวางบูมานะคะ หรือว่าอัพบูมาเนี่ยก็นำว่าให้วางบูมา สามถึงสี่ ตัวแบบ max ค่ะทุกคน โอเคนะคะ ต่อมาให้เราวางโบลี่ค่ะตรงนี้นะคะทุกคน ให้วางตรงเส้นนี้เนาะ แล้วก็อัปเกรดเขาเต็มทุกคน จะเห็นไหมว่า monster นะคะ ตัวแอร์นะคะ ก็จะมาใกล้ถึงพอดีเนาะ ส่วนใครนะคะที่ใช้ฟิเซอร์นะคะ ก็นำว่าให้วางโซนนี้เนาะ ส่วนใครนะคะที่ใช้ลอมแซนะคะนำว่าให้วางสามจุดนะคะทุกคน คือจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดตรงนี้ อ่า ตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้วางแบบเป็นเส้นนะคะทุกคน โอเค โอเคนะคะ เมื่อเราอัปเกรดโบดี้นะคะ เต็มที่แล้วนะคะทุกคน ก็ให้เรานะคะ เอาเงินส่วนนี้เนี่ยในการอัปเกรดเอสคานอตัวนี้นะคะ อีกขั้นหนึ่งเนาะ อ่า จัดไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เงินจะอยู่ที่ สองพัน กว่าใช่ไหมคะทุกคน ให้เราค่ะอัปเกรดบูมาแล้วก็ฟ้าบูมาไปก่อนเนาะ อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้ก็ wave ที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยวางดวงดาวหกดาวไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ปรับเป็นลานะคะ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดเขาสองขั้นเนาะ อัปเกรดแค่สองขั้นพอนะคะ เอาไว้ slow monster นะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็ต่อมานะคะ ก็ให้เราเนี่ยอัปเกรดเอสคอนอตรงนี้นะคะ อีกขั้นนะทุกคน โอเคเรียบร้อย ต่อมานะคะ ก็ให้เราฟาร์มบูมาก่อนนะทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ wave ที่สามใช่ไหมคะ พี่ก็ได้วางบูมาแล้วก็อัพบูมาทั้งหมดสี่ตัวที่เรียบร้อยนะคะทุกคน อ่า ตอนนี้นะคะเงินจะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าใช่ไหมคะ ก็ให้เรานะคะวางหนวดดำตรงนี้ค่ะ วางเพิ่มตัวนึงค่ะ แล้วก็ปรับเป็นเขาเป็นล้านเนาะ แล้วก็อัปเกรดเขาสองขั้นคนหนึ่งสองอ่ะ ที่วางเพิ่มตัวนึงค่ะ คือถ้า monster นะคะ ตัวไหนที่ไม่โดน slow ของหนวดดำตรงนี้นะคะ ก็ให้มา slow ตรงนี้แทนเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ที่ สามพัน กว่าใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยวางเอ็กซ์นอเพิ่มค่ะทุกคน วางอย่างนี้ทุกคน วางนะคะ แล้วก็อัปเกรดคอขั้นนะคะ วางให้ได้มากสุดทุกคน โอเค ถ้าใครวางไม่ทันนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะ ก็ต่อมานะคะ ก็ให้เราอัปเกรดเอ็กซ์นอนะคะ ทั้งหมด ห้า ตัวตรงนี้ค่ะ ให้เต็ม max ก่อนเลยโอเคนะคะ ตอนนี้แล้วก็อยู่ wave ที่ สิบห้า นะคะ หรือว่า wave สุดท้ายเนาะ ก็ให้เราขายบูมาคนขายไปเลยนะคะ ขายแล้วก็อัปเกรดนะคะ เอ็กซ์คานอตัวที่เรายังไม่อัปเกรดเนาะ เมื่อเราเกรด เอ็กซ์คานอห้าตัวแบบ max ใช่ไหมคะ ก็ให้เราวางตัวละครเพิ่มแล้วก็อัปเกรดเขาเพิ่มไปเลยนะคนโอเคนะคะ ตอนนี้ monster ก็ออกมาที่ละคนนะคะ เริ่ม monster นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นกว่าคนถือว่าเยอะพอกัน rate หนึ่งเลยเนาะโอเคนะคะ เมื่อ monster นะคะ ถึงวงของหนวดดำตรงนี้เมื่อไหร่นะคะทุกคน หรือว่าหนวดดำตรงนี้นะคะ slow monster แล้วเราก็ให้เราขายคน ให้เราขายแล้วก็ไปอัปเกรดเอ็กซ์คานอตัวที่เรายังไม่อัปเกรดนะคะทุกคน อ่าโอเคนะคะ monster โดน slow ที่ร้อยคนขายไปนะฮะขายแล้วก็อัปเกรดฮะอ่าจะไปฮะตอนนี้นะคะเหลือ monster แค่ชุดนี้นะคะแล้วก็บอสตัวเดียวคนถือว่าสบายๆนะคะ แต่เลยนะคะทุกคนถ้าใครนะคะไม่ใช้เอสคานอห้าดาวตัวนี้นะคะก็อย่าลืม buff เออร์วินด้วยเนาะเรื่องการ buff เออร์วินใช่ไหมคะก็นำว่าให้ buff ตั้งแต่ตอนเวลสี่สิบห้านะทุกคนโอเคนะคะก็ตอนนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยรอบอสนะคะมาถึงวงของหนวดดำตรงนี้ค่ะคนถ้าเราถึงวงไม่ใช่ไหมคะก็ให้เราขายหนวดดำตรงนี้แล้วก็โบลี่ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้วางนะคะเอสคานอเพิ่มตัวนึงค่ะแล้วก็อัปเกรดเขาให้ได้มากสุดเลย อ่าโอเคค่ะขายทุกคนขายไปเลยนะคะเรียบร้อยแล้วก็วางเพิ่มฮะไป อ่ะฮะตอนนี้นะคะแล้วก็ได้วางเอ็กซ์คานอทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเรื่องของบอสเนี่ยลดไปหนึ่งแสนคนหนึ่งแสนชีพเลยนะคะพี่จะบอกก่อนนะคะวิธีนี้เนี่ย monster นะคะอาจจะมาอยู่ช่วงนี้เนาะถ้าเราไม่ใช้เออร์วินนะคะทุกคนแต่ถ้าเราใช้เออร์วินใช่ไหมคะก็จะจบไปกว่านี้เนาะ โอเคนะคะบอสตอนนี้นะคะเลือกอยู่ที่สองแสนคนสองแสนหนึ่งแสนแล้วหนึ่งแสนเก้าเท่าไหร่หนึ่งแสนแปดหนึ่งแสนห้าทุกคน เอ้ยโป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ อ่าแล้วก็อึบเรียบร้อยอ่าตาชีพร้อยคนตอนนี้นะคะแล้วก็ทำ damage ไปอยู่ที่สิบสามล้านกับทุกคนเกือบสิบสี่ล้านแล้วฮะ โอเคนะคะพี่ก็จะทำคลิปสอนโซโล่ในด่านนี้นะคะทุกคนหรือว่าด่านมหาเวทจอมมารเนาะก็วิธีนะคะก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้ทุกคนโอเคนะคะถ้าเราผ่านด่านนี้ใช่ไหมคะก็ได้สัตว์ขี่ตัวนี้มาเลย นี่อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเขาเป็นนกหรือว่านกฮูกเอ่ยแต่สัตว์ขี่นะคะถือว่าเท่เอาเรื่องนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าคลิปนี้นะคะสอนตรงไหนไม่เข้าใจนะคะหรือว่าสงสัยนะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะหรือ stream หน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย